คืนสาวอึ่งซื้อมาไว้หลายมื้อแล้วก็ต้องเฮ็ดกินเนาะจ้ะสาวอึ่งซื้อมาแต่กับพร้อมไก่ว่าสิมาเฮ็ดไก่ใต้น้ำบัดนี้ ลืมว่าเจ้าของซื้ออันนี้มา เลยแบบมาใส่ไก่ใต้น้ำ ก็เพิ่งไปซอกเห็นเมื่อวานไปเอาเห็ดออกมาเนาะจ้ะ เอาเห็ดออกมาล้างเพิ่งไปซอกเห็นเมื่อวาน ก็ได้ออกมาเฮ็ดกิน อาจารย์บ่าวเล็กก็สิจัดแกงหน่อไม้ เอาแล้วเอาแล้วพี่น้อง ซิมเบิ่งบ่าวเล็ก
จังได
ไปอันหาเนื้อมาไรยุ่งก่อนเออซิมใคร
ซิมไข่บ่ มาโถ
มาทางซิมพี่มาทางซิมพี่
เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวไปสอดไม่ซิม ไปฉีดยากันยุงก่อน
ขาดไม่ได้วิปปี้เขียว กับข้าวแซ่บๆวันนี้
เอามาเลย
ติดก้นอยู่บ่เนี่ย
ซิมสาวเลย
มาพี่น้องมา ขออนุญาตชิมนะครับผม นัวเลย น้ำมันจะบาดหรอ
ยังไม่ได้ใส่อันนี้ไงใส่น้ำตาลอีกไหม
พอดีแล้วหิวเขา เขาเจ้า
ยังไม่ได้ใส่เครื่องไง
สุดยอดเลย
นี่ไงของที่ทำให้หวาน ช่วยใส่อีกใส่อีกไหมเอาเลย
คือบอก
บังบังบัง
หวานเจี๊ยบ
โอ้คือแต่ละ
ว่าจะลงมือเองมันบ่ธรรมดาตอนนี้ ยอดพุ่งกระสุดเลย คันหู
คือ
บอกหูเลยว่าจัก
ขอซิมไหม นี่ได้ล่ะ
ซิมกลืนมั้งไหมบอซิมกลืน
ซิมกึน ซดน้ำ
อยากซิมกลืนนะครับผม บ่ข้าวเลย หอม
ข้าว
ข้าวระเบิด
<laughs> ข้าวอยู่พี่น้อง
ทุกอย่างพี่น้อง
ข้าวหยังบ่าวเล็ก
ข้าวระเบิด
ข้าวเดียวเบิดบ่ อันนี้ซอยใส่ลงไป
เพิ่มความหวานสักนิดนึงนะครับผม
ฉีดยากันยุงมา
ใส่ถั่วฝักยาวเพิ่มความหวาน เขาต้องฟันหั่นทั้งเฉียงนะครับหั่นทั้งเฉียงเพื่อว่าความสวยงามนะครับผม เพื่อความสวยงาม ไม่ต้องเกลียด ไม่ใช่ คนอยู่บ่
ข้นแล้วเนาะ
น่าจะได้นะครับบัดนี้ ได้แล้ว
เอานี้ลงไป
พริกหยวกมา
พริกหยวก ไม่หอมมันเฮียข้างๆเลย หอม
หน่อยๆปล่อยเลย สีสันมันนี่พี่น้องเอ้ยนัดกินข้าวไหม
บี
กินข้าวไหม
บี มานี่
ยังบ่ถามน้องกินข้าวไหม
ไม่ครับ
โอ้ไม่กิน
ไม่กินจริง
โอเคโอเค
อดได้ก็อด
นึกว่ากินเนี่ยเต็มกระทะเลย
ไป
บ่น้องมันกินบ่เป็นอย่างตัวนี้
ซื้อเขา ไปซื้อเขามันหมดมันชอบกิน
บ่
เออ
ยายหอมไงโดนไปอ้วกแตก
โอ้ย นัดชิม
มากินยายอึ่งนี่
มาชิมดู
อันนี้ไม่ใส่เหรอ
อ้วกแตกเลยอ่ะกินแต่น้ำอ่ะ
พ่วงไข่ไหม เดี๋ยวพ่วงไข่เอาบ่เจ้า
บอชิมก่อนโหลด
พ่วงไข่พี่น้อง
พ่อเอ็มบอจะเก็บเครื่องปรุงมันเกะกะ
พอแล้ว กระทะไหนเขาคือเก่าบ่
แม่จ้า แต่ว่าไปกับข้าวลงหมดเลย
หืม
เตรียมไปแล้ว
ลงไปเลยบ่
แม่จ้า
อ๋อพอแล้วครับบัดนี้ ใส่ใบกะเพรานะครับผม แซ่บครับ นี่ก็คือเสร็จเรียบร้อยนะครับ เมืองไข่ ไข่อันนี้บ้านเลยจะไว้ท่ากินเหมือนเสา ขออันนี้ด้วยนั่นแหละ โอเค
แต่ว่าอร่อย
โอเค มาทานข้าวด้วยกันนะครับผม
เราก็จะอย่างเดียว
อันนี้ก็เสียวไว้จิ้มข้าวเหมือนเสานะครับผม กระทะเดียวทำกับข้าวเย็นนะครับเราจะกินเช้าแล้วก็เที่ยงนะครับผม เพื่อว่าเป็นการประหยัด
เอาอีกหน่อย
สูตรบาวเล็กนะครับ
เบิ้งสะอึ้งตักเอง
สูตรบาวเล็ก มีเมนูตอนแรกนะครับผมเฮ็ดกินกับข้าวว่าเฮาก็เก็บไปกินมื้อเช้าอีกได้นะครับผม กินพรุ่งนี้เช้าอีกก็ได้ ไข่ โอเคหยอดน้ำนิดนึงนะ โอเค หยอดน้ำนิดนึง เขาบอกเลยคอยจะคำก่อน
ตักไปให้น้องชิมหน่อยน้องชอบ
คุณ นักชิมไหมพี่ตักให้
ไม่เอาครับ
ไม่ช่วยเล็กๆไม่เอาโอเค
ไม่เอา
วันใหม่มันบอกว่า ดีดีดีวันใหม่มันบอกว่า ให้ซื้อสาวอึงบ่ซื้อกินนะจ๊ะเมนูนี้สาวอึงจะไม่ซื้อกิน เพราะว่ามันกินบ่ได้มันกินบ่ได้เราต้องเฮ็ดกินเอง วิธีทำก็เดี๋ยวใครอยากได้ วิธีทำก็ทักมาถามบ่าวเล็กได้เนาะจ้ะ มาถามบ่าวเล็กได้
แล้วทำไมเครื่องนี้ไม่เห็นหน้าพี่เลย เนี่ยเครื่องนี้ไม่เห็นหน้าพี่เลย
พี่ไม่ได้เข้าไงถ้าเข้า
อ๋อ
เอา
อือหือพี่
นี่ เอาชิมข้าว
ไม่เอา
สองเอาชิมคำนึงเอาชิมให้พี่ให้น้องดูคำนึง
ไม่เอาพอแล้วโอเค
ถ้าใครสนใจก็ทักมาถามมาเลยได้นะจ๊ะ
เอาไปกิน
กินแต่น้ำอะตอนนั้น
เดี๋ยวพี่ตักให้
อืม
แล้วจะเอาโยไปกินกับเขาที่เหียนไปนะ
โอเค
ให้น้องไปกินข้าว
เอาข้าวมา ถ้ามันเผ็ดแบบนี้บ่าวเล็ก เล็กนั่งใส่นั่งหันหลัง
ขออนุญาตเก็บอุปกรณ์นะครับนิดนึง